เฮ้ย ก็ยังอยู่นี่ เอ้ย เอเลี่ยน X อยู่เพื่อน นี่เห็นไหม เอาเลยครับท่านผู้ชมมาอยู่กับผมเล็กคือนะครับผมพอดีมีแฟนคลับผมพี่เลนไปลองบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่กล้าลองมา แล้วก็ <laughs> ผลลัพธ์มาออกมา เฟี้ยวเกินคาดนะครับผมเราก็ไปลองกันเลยดีกว่าไป ลองสิ่งที่แบบว่าเพื่อนๆใต้คอมเมนต์ไปลองกันนะครับ ก็คือ game pass เนี่ย มันรีแล้วเลเวลเราจะไม่หายใช่ไหมล่ะ สมมุติว่าเพื่อนๆเลเวล100ไปรีคลาสนะครับ เวลเพื่อนๆก็จะยังอยู่100นะ ถ้ามี game pass นะครับผม ไหนเพื่อนๆบอกว่าให้กดปุ่มเขียวๆนะครับ คือ <laughs> ของผมมันไม่มีจริงๆนะ เนี่ย มันไม่มีจริงนะเพื่อนๆ ไอ้ปุ่ม E นี่คือกลับที่เดิมนะครับ เนี่ย มันล็อกนะไม่รู้ทำไมผมเหมือนกันนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมแบบโหดเกินหรือเปล่า เนี่ยดูดิ มันไม่มีปุ่มหัวเขียวนะ ผมเคยเดินเข้ามารอบนึงแล้ว ไม่งั้นผมจะเข้าไปได้ยังไงใช่ไหม ไม่งั้นผมจะทำเอเลี่ยนไอ้นี่ได้ไง นะครับ ของผมมันไม่มีนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลตันหรือเปล่า แบบโกงเกิน เดี๋ยวโกงเกินเนี่ย ถ้ากด E ก็กลับที่เดิมใช่ไหม นะครับ ก็คือของผมมัน special ก็คือยานมันไม่ให้เข้านั่นแหละ เอาตรงๆปะ เนี่ย กด E มันก็กลับมาที่เดิม เนี่ย แล้วประตูมันก็ปิด เอาก็ต้องกดประตูใช่ไหม อ้าว เออว่ะ <laughs> โอ้โห เฮ้ย แล้วตอนแรกเข้ามาได้ไงวะน่ะ โอ้โห เราพลาดแล้ว เราไปเถียงเขาด้วยนะ เราไปเถียงเขาด้วยนะ เอาเหรอ ต้องกดตรงนี้เหรอ ทำไมไม่มีความทรงจำ <laughs> เกี่ยวกับการเปิดประตูตรงนี้เลย นะครับ โอเค กด E เข้ามา แล้วก็เปิดประตูตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ระบบใหม่เพื่อน ตอนแรกผม เอ้ย ใหม่หรือเปล่าวะ โอ้ จำไม่ได้แล้ว มันมีระบบไปปิดเปิดประตูตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ พอดีผม ลืมเล่นเกม <laughs> เล่นนานแล้วก็ลืมนะฮะ ไปแล้วก็กดรีคลาสกันนะครับ ไปดูซิว่า Alien X เนี่ยผมจะหายหรือเปล่า มีเพื่อนๆในช่องแชทนะครับผมบอกว่า รีแล้วมันไม่หาย เอ้ย มันไม่หายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมมาลองให้ดูนะท่านผู้ชม ถ้ารีคลาสแล้ว Alien X ไม่หาย ไม่ต้องฟาร์ม Alien X ใหม่ ไม่ต้องฟาร์มเวล ผมให้10เลย เกมพาสเนี่ย บอกตรง ให้10เลยนะครับ โอ้โห แล้วรอหายบั๊กอีก3ชาติกว่า แล้วก็ตัดไปตอนที่ครับผมหายบั๊กก็เลยแล้วกันนะครับผมไปเอาเลยนะครับเพื่อนๆผมก็รีมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็หายบั๊กแล้วครับนาฬิกาหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆดู นะครับนาฬิกาหายไปแล้วแต่ผมยังกด N ได้ไหม นี่นะฮะยังกดได้นะเพื่อนๆมันก็ต้องกดได้เลยเลเวลพันแล้ว ไม่น่าโชว์หรอกอันเนี้ยนะครับกด Z นี่ดาบก็มาแล้วนะครับ แต่ที่ไม่เหลือก็คือออมิทิกนะ ไปแล้วก็ไปลองดูกันนะครับผม ถือดาบทำไมเพื่อน ไปลองดูว่าถ้าผมเก็บคาร์ดออมิทิกมาเนี่ย <coughs> เอเลี่ยน X จะยังอยู่ไหมนะฮะ ไปแล้วก็มาตรงนี้กันเลย จุดแบบว่าจุดกำเนิดเกิดเป็นเล็กคือ เบนทวยนะครับ ปุ๊บอ่าฮะ สอนครับเฮ้ยจะไม่หายไปจริงๆแหละไอนาฬิกา ultimate เนี่ย นี่นะฮะ เราก็ลองดูซิว่ามีเอเลี่ยนครบไหมโอ้โหก็ครบนะเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ อ๋อก็น่าจะเป็นตัวคอกเวิร์กใช่ไหมอันนี้ชิบหายแล้วแปลงร่างทำไมวะน่ะ มันกลับร่างไม่ได้ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็ลืมบอกไปว่าเบ็นเท็นตอนเด็กมันกลับร่างไม่ได้ นะครับก็รอไปเลย2 นาที นะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวของเวิร์กเราก็เดินมาดูก่อนเลยนะเพื่อนๆเนอะ เดี๋ยวผมก็จะไปทำไอ้อะไรนะนาฬิกา Alien Force นะครับ แล้วดูว่า มันจะไอ้นี่ไหม โอเคเราก็ตัดไปตอนที่ผมจะไปทำนาฬิกา Alien Force กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เอาละครับเพื่อนๆก็ตัดมาตอนที่ผมจะไปทำ Alien Force กันเลยแล้วกัน นะครับคลิปนี้ก็เหมือนการเริ่มใหม่เลยนะ ไม่เริ่มใหม่ดิเริ่มใหม่อะไร 1,000 เวลบ้าหรือเปล่า เราเริ่มใหม่แบบ VIP ไง นี่นะครับผมก็เข้ายานไปเลย นะฮะ อ๋อนี่โอเคประตูเปิดให้แล้วโห ตกใจเลยนะครับ ตอนแรกงงเลยอะ โอเคนะครับแล้วก็กด E นะฮะกด E เพื่อเปลี่ยนเป็นนาฬิกา Alien Force น่าจะได้เลยแหละ มันก็ต้องได้แล้วเนาะเวลขนาดนี้นะครับ ไป นี่เหมือนย้อนกลับวันวานนะครับย้อนกลับวันคืนอันหอมหวาน เอา <laughs> ต้องมากดใหม่อีก เอาไป นะครับแค่จะหันหน้าออกไปดูดวงดาวอวกาศนิดเดียว หลุดซะงั้น โอ้โหแล้วก็ต้องกดค้างนานซะด้วย นี่นะครับเราก็กดไป ปุ๊บ รอแล้วรอเลยทีเนี้ยรอเลย สีฟ้าแล้วนะฮะ แล้วก็กลับร่างไม่ได้ลืมไป นะครับ ไปรอออมิทิกหมด อันนี้แล้วก็มาดู J on Anodite Anodite J J Anodite โอ้โห ลิ้นพัน <laughs> ลิ้นพัน ลิ้นแพงจังเลยทำไมลิ้นแพงจังเลยอ่ะลิ้นอะไรลิ้นแพงลิ้นพัน กิบกิบเลย น่าจะใส่เสียงอีกาไปด้วยนะ ถ้าจะกิบขนาดนี้อย่าเล่นดีกว่า เธอนี่นะ บ้าจริงๆเลยกลับร่างเดิมได้ละเฮ้ย จะดูว่าเอเลี่ยน X หายไหม นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง น่าจะต้องรอให้ออมิทิกขึ้นไอ้นี่มั้ง ขึ้นมาแบบอีกรอบหนึ่งนะฮะ ขึ้นมาเป็นแบตอีกรอบหนึ่ง ถ้าเอเลี่ยน X ไม่หาย ก็แปลว่าแจ่มแมวครับแต่สิ่งที่ผมลืมไปก็คือ ไอ้ที่มันทำยากกว่าเอเลี่ยน X ก็คือ Ultimate นี่แหละครับ มันยากตรงที่มันใช้เวลานานนี่แหละครับเพื่อน แล้วก็ยังมีเพื่อนหลายคนบอกผมว่ามันยากเกินนะ มาแบบมาขอกันเต็มเลยนะฮะ รับฟาร์มไหมครับผมก็บอกเลยว่า ตอนนี้ยังไม่มีแผนว่าจะรับใครฟาร์มนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ไม่มีแบบยังไม่ได้มียังไม่ได้ว่างเยอะขนาดนั้นนะ ก็ นะครับผมก็ลองอีกรอบนึงไป ผมว่าเพื่อนๆนะครับมากด E ตอนเป็นคนดีกว่า น่าจะเปลี่ยนได้นะ ตอนเป็นเอเลี่ยนแล้วมันบั๊กไงไม่รู้อะนะครับก็ให้มากดตอนเป็นคนนะฮะ มันจะเป็นสีฟ้าแล้วมันน่าจะเปลี่ยนสภาพได้เลย ปึ๊บอ่ะกด E ไปละ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าละรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ รอสักครู่สักครู่ น่าจะเปลี่ยนนะ โอ้เงียบจัดเลยไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะฮะ เอ้ยอัปเดตเหอะมีเนี่ยขออย่างเดียวขอคำเดียวเลยอัปเดตได้ไหมเพื่อน คือแบบคอนเทนต์พี่จะแบบ จะโล่งแล้วสมองเสมอ ผมว่าต้องลงกลับไปโลกด้วยหรือมั้งไม่รู้สิ มันไม่เปลี่ยนกลับให้สักทีอะ นี่ครับผมก็ลงไปโลกด้วย ครับ ก็รอละมันต้องรอแหละไม่รู้ต้องทำอะไรละน่าจะต้องรอแล้วแหละ นะฮะ ก็ดูนะครับ มันจะเปลี่ยนให้ไหม เปลี่ยนเถอะเพื่อน เพื่อนเปลี่ยนให้ผมนี่ไงโอ้โหเปลี่ยนละ นะครับผม เอ้ยสุดยอดโอ้โหมาแล้วฮะ Omnitrix Alien Force ดูซิว่า Alien X ของผมหายหรือเปล่า นะครับ เฮ้ยก็ยังอยู่นี่ เอ้ย Alien X อยู่เพื่อนนี่เห็นไหม แต่ที่นั่นแหละครับผมอย่างที่ว่าไปนะฮะ อย่างที่ว่าไปก็คือ เพื่อนๆจะต้องไปทำ Ultimate ใหม่นะครับผม ใช่เลย ซึ่งผมขี้เกียจทำนะเพื่อนๆนะครับก็มาลองให้ดูแล้วนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆมี game pass นะครับมันก็จะ save ทั้ง game pass ทั้งเอเลี่ยนที่เพื่อนๆทำไว้เลยนะครับผมโดยเฉพาะเอเลี่ยน X นะตอนนี้ยังมีเอเลี่ยนที่ทำแล้วแบบเก็บไว้ใน Omnitrix นะแบบตัวหนึ่งที่ผมรู้นะนอกนั้นเป็นการฟาร์มเวลเพื่อให้ได้มานะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีนะ แต่ตอนนี้นะครับผมก็มาลองให้ดูแล้วว่าเอเลี่ยน X ไม่หายนะครับผม ถือว่า game pass นี้ดีนะผมให้9เต็ม10เลยสำหรับ game pass นี้จะ10เต็ม10ก็ต่อเมื่อแบบว่าผมไม่ต้องไป ลงดันทำ ultimate อะนะ โอ้นั่นมันก็เกินไปละมั้ง <laughs> เฮ้ยชิ้นส่วนพรีเมียม เขาบอกว่ามันจะมีชิ้นส่วนพรีเมียมนะครับ อุปกรณ์พรีเมียมอ่ะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เก็บแล้วได้ ultimate เลยหรือเปล่านะครับเอ้ยเราไปลองดูกันไหม นะครับเราไปลองดูตรงนี้กันตรงถ้ำปุ๊บถ้าเก็บแล้วมันจะได้เป็น ultimate เลยหรือเปล่า อันนี้ก็คือฉีกกฎทุกการเป็นการเล่นเลยนะครับผม ปุ๊บปั๊บเป็นไง ultimate ปะ มันก็ง่ายเกินอันนั้นอะใช่ไหม ถ้ามันจะเป็น ultimate เลยนะ ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาลองให้ดูนะครับว่าเพื่อนๆว่าให้ลองตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะแต่สำหรับผมถือว่าคุ้มค่าขึ้นมา เป็นแบบผมให้คะแนนเพิ่มขึ้นมาจาก7เต็ม10เป็น9เต็ม10เลยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผม แล้วไหนจะมีสิทธิพิเศษมากมายในอนาคตอีกซึ่งไม่รู้อนาคตไหนก็ไม่รู้ นะครับจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปอัปเดตเถอะขอร้องนะจ๊ะ